สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาร้องเพลงนะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับ
มาได้ลงคลิปนะครับผมโหประมาณสามเดือนได้นะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ไหนจะคิดถึงพวกเราบ้างหรือเปล่านะครับผม
ใช่แล้ว
ไม่ได้ลงคลิปประมาณ สามถึงสี่ เดือนได้นะครับผม
เยอะไป
นะครับผมแล้วก็เพลงนี้นะครับมีชื่อว่าเพลง
ไม่ต้องมีคำบรรยายนะครับของมิสเตอร์ทีม ทำไมนี้หน้าใสจังเลยครับ
แอปช่วยฮะ
อ้าว ไม่ใช่แอมเบอรี่เหรอ
แอปเบอรี่ช่วยครับผม
อ๋อแซวนะครับแซว
พร้อมกันนะอ่ะ จะแต่งจะเติมถ้อยคำสักกี่หมื่นคำให้เอาคำดีๆมารวมกัน
จะแต่ง
คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสักร้อยพันเพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร ต้องบอกต้องอธิบายสักกี่หมื่นคำวัน ให้รู้ความเป็นจริงที่เป็นเธอ ใจที่งดงามและความดี
ของเธอ
Yeah ก็เกินที่ใครๆจะเข้าใจ จะเป็นจะตายก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยินยอมมันยังอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มากมายไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ พอ <laughs> สวัสดีครับ ร้องผิดโคตรเยอะแล้ว อ้าว